โอเคครับทุกคน วันนี้ลุงโก้พาทุกคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ มาแว้นมา
Three,
มาถึงไหนไม่รู้เลยเนี่ย
two, one.
หาทางกลับไม่เจอเลย ไม่รู้ที่ไหนบ้างนี่ ยังไม่รู้เลยที่ไหนนี่ โอ้ รู้แต่ว่าตอนนี้ วิ่งลัดเลาะตามตะเข็บแนวชายแดน ไทยกัมพูชา ว้ามีแต่ป่ายางเลย เอาไงดีเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวลุงโก้พาทุกคนไปไปเรื่อยๆแหละ ไปต่อเนาะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆตอนตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนนี่ โอ้ มีแต่ป่ายาง โอเคครับ โอเคครับทุกคน วันนี้ลุงโก้พา <laughs> มาลุยลัดเลาะตะเข็บชายแดนนะครับผม ก็ชมบรรยากาศ ของถนนหนทาง ก็พามาชมวิว สวยงามเลย <laughs> วันนี้เลาะและแว้นมอเตอร์ไซค์มา อยากให้ทุกคนชมวิวและบรรยากาศครับผม สวยงามครับ โอเค เราไปกันต่อเลยครับผมดูบรรยากาศวิวทิวทัศน์สองข้างทางครับ โอ้ วันนี้ลุงโก้พามาเลาะ <laughs> ชายแดน ไทยกัมพูชา โอเคครับทุกคน <laughs> วันนี้ลุงโก้พาเลาะตะเข็บชายแดนอีกครับ ชายแดนไทยกัมพูชา พอดีลุงโก้ขับรถมานะครับผม มาเรื่อยๆลุงโก้เลาะมาเรื่อยๆ โดยลุงโก้ไม่รู้เส้นทางอะไรเลย <laughs> ลุงโก้มาเจออ่างเก็บน้ำอะไรสักแห่งนี่ไม่รู้ชื่อยังหาป้ายป้ายยังไม่เจอเลยนะลุงโก้หาป้ายยังไม่เจอเลยนะ แต่พอดีเห็นวิวสวยดีลุงโก้นี่เห็นอ่างเก็บน้ำไม่ได้เลยลุงโก้ต้องแวะตลอด เดี๋ยวลุงโก้พาไปชมบรรยากาศอีกครับผม โอเค ไปเลยไปเลย ไปไปชม อ่างเก็บน้ำอะไรสักแห่งนี่แหละลุงโก้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลุงโก้ขับรถผ่านมาเห็นสันเขื่อนพอดีเลย เห็นสันเขื่อนมันสวยลุงโก้เลย เอ้ย บรรยากาศดี เดี๋ยวพาทุกคนเข้ามาเลย นี่ก็ครั้งแรกของลุงโก้เหมือนกันนะครับผม ครั้งแรกของลุงโก้เหมือนกัน โอ้ นี่มันอ่างเก็บน้ำอะไรนี่ครั้งแรกเหมือนกัน โอ้โห ลุงโก้ก็ไม่เคยเห็น แต่เมื่อวานที่ลุงโก้ไปน่ะ ลุงโก้ไป เขาเรียกเขื่อนตะเกาเนาะ แต่ที่นี่มันก็คล้ายๆเขื่อนตะเกานั่นแหละ แต่โอ้ทำไมมันเงียบวังเวงขนาดนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าลุงโก้ไม่เคยมาเลยนี่นี่ครั้งแรกแล้วนี่ แต่ก็โอเคสวยงามครับ โอ้ สวยงามมากเลย โอ้โห โอ้ สวยงามมากเลยครับ ครั้งแรกเหมือนกันที่ลุงโก้เคยมาเนี่ย ลุงโก้ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย โอ้โห ถ้าขับขับรถยนต์มานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะนี่ แต่ดีเอามอเตอร์ไซค์มาเลาะมา อู้นู่น นู่นที่เราเห็นอยู่ทางนู้นอ่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นอ่ะ เป็น เป็นประเทศกัมพูชานะครับผม นู่น นู่นเทือกเขาฝั่งนู้นอ่ะ นู่นนู่น เป็นกัมพูชานะฝั่งนู้นอ่ะ โอ้ วิวสวยงามมากเลย โอ้โห น้ำแห้ง นู่นมีคนเล่นน้ำด้วย มีคนเล่นน้ำด้วย มีคนหาปลาด้วย โอ้ เดี๋ยวลุงโก้จะพา พาทุกคนไปดูใกล้ๆ โอ้ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็น หรือได้แวะมาเที่ยวจริงๆเลย แต่ลุงโก้ก็ยังไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ โอ้ สวยงาม นู่นฝั่งนู้นน่าจะเป็น ฝั่งนู้นน่าจะเป็นกัมพูชาแหละครับ เป็นเขต แนวรอยต่อ โอ้ ทางนู้นท้ายเขื่อนนู่นมีคนหาปลาด้วยนู่นนู่น ท้ายเขื่อนมีคนหาปลาด้วยนั่น โอเคครับ ว้าว วิวสวยครับผม โอ้โห นี่ นี่สันเขื่อนนี่ สันเขื่อนนี่ สันเขื่อนสวยมากเลย ไม่รู้เขื่อนอะไรลุงโก้ก็ยังไม่รู้เลยนี่ โอ้ วิวสวยงามมากเลย วันนี้ลุงโก้แว้นสกูปปี้มา <laughs> สีน้ำเงิน ให้ทุกคนได้ชม สามร้อยหกสิบ องศา โอเคครับผม ทุกคน นู่น ลุงโก้เห็น เห็นตรงนู้นมีสวนดาวเรืองนะครับผม อยู่ไกลๆนู่น นู่นเหลืองๆนู่น นู่น เหลืองๆ ที่เขาปลูกดอกดาวเรือง เดี๋ยวลุงโก้พาทุกคนไปดูกันนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลย ดอกดาวเรือง ปลูกขายกัน เขาน่าจะไปส่งที่ปากคลองตลาดกรุงเทพแหละครับ เดี๋ยวลุงโก้พาไปดูนะครับผม โอ้ เขื่อนอะไรนี่ลุงโก้ยังไม่เคยมานี่ไม่รู้เลยนะนี่ เขื่อนบ้านขยองหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่เขื่อนขยองไหม ลุงโก้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ ครั้งแรกที่มาแล้วเนี่ย แต่ว่ารู้แต่ว่าติดชายแดน ไทยกัมพูชานะครับผม ดูวิวบรรยากาศครับรีวิวบรรยากาศในเขื่อน สวยงามเลยครับผม โอ้บรรยากาศยามเย็น ผมก็ชอบมากเลยนะครับผมบรรยากาศแบบนี้ ออกมาถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน สวยงามครับ โอ้ ของดีสุรินทร์บ้านเรา บางท่านก็ไม่เคยมานะครับ ลุงโก้ก็ต้องมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม ว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี้คืออยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีโอกาสแวะมาก็มาชมมาเที่ยวกันได้นะครับ น่าจะออกมาจากทางช่องจอมครับผม ช่องจอมวิ่งลัดมาทางเส้นบ้านขนาดมอน ถ้าใครรู้และทราบสถานที่ก็คอมเมนต์บอกลุงโก้ได้นะครับผม ลุงโก้ไม่รู้จริงๆว่านี่คือที่ไหน โอเคครับผม สวยงามครับ มาเจอคุณลุงตกปลาครับ ไม่รู้ ไม่รู้แกได้ปลาหรือเปล่า โอ้ เขื่อนอย่างใหญ่ บรรยากาศสวยงาม บรรยากาศสวยงามเลย ยามเย็น โอเคครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้ผมลองสอบถามคุณลุงที่ท่านมาตกปลาดูนะครับ ท่านบอกว่านี่คือเขื่อนบ้านสนวน เขื่อนบ้านสนวนนะครับผม อำเภอกาบเชิงครับผม ติดกันระหว่างชายแดนประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะครับผม ลุงโก้ก็เพิ่งรู้จักครั้งแรกเหมือนกันนี่แหละครับ โอ้ ว่ามันมีเขื่อน เขื่อนอยู่ตรงนี้ ชื่อเขื่อนบ้านสนวนนะครับผม โอเคครับผม ถ้าใครมีโอกาสแวะเวียนมานะครับ ก็มาดูชมบรรยากาศได้นะครับผม เขื่อนบ้านสนวน นี่ก็คือครั้งแรกของลุงโก้เหมือนกันนะครับ โอ้ บรรยากาศสวยงาม ตอนนี้น้ำยังไม่เต็มเขื่อนนะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ชมบรรยากาศเสร็จเดี๋ยวลุงโก้พาไปต่อนะครับ โอเคครับผม โอเคทุกคน ลุงโก้พามาดูใกล้ๆเขื่อน มาดูน้ำใกล้ๆเขื่อนเลยครับ โอ้โห นู่มีพี่ๆเขา พี่ๆเขามาหาปลากันนะครับ โอ้ บรรยากาศสวยงามมากเลย น่าจะมีคนมาหาหาปลาเกือบทุกวันแหละครับ โอ้ น่าจะได้ปลาเยอะ วิวสวยงามมากเลยครับ โอ้ โอเคครับ ว้าว ชีวิตคือการเดินทางออกไปผจญภัย เย้ โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม วันนี้ลุงโก้พาแว้นมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว ลุงโก้มาเจอ ดอกไม้ข้างทางนะครับผม น่าจะเป็นสวนดอกดาวเรืองนะครับผม สวยเลย ลุงโก้หาทางลงไปอยู่ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว้าว สวยมากเลย เดี๋ยวลุงโก้หาทางไปก่อน มาแล้วครับทุกคนสวนดอกดาวเรืองที่ลุงโก้ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา มองมาไกลๆเห็นอยู่บนหนทาง ลุงโก้เลยต้องแวะลงมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผม สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ว้าว โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย เขาน่าจะปลูกส่ง เขาน่าจะปลูกส่งตลาดเลยครับ น่าจะมีรถมารับ เพราะว่าเยอะแยะเลย โอ้ สวยงามมากเลย ไร่ดอกดาวเรืองนะครับผม โอ้ สวยงามมากเลย แต่ไม่เห็นเจ้าของ ขออนุญาตมาถ่ายหน่อยนะครับ สวยงามมากเลยครับผม โอ้ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สวยงามมาก สวยงามจริงๆ ดอกดาวเรือง ว้าว สวยงาม สวยงาม ปลูกเยอะมากเลยครับ ว้าว สวยงามมากเลยครับผม ลุงโก้ขับรถผ่านมาพอดี เลยอยากมาถ่ายบรรยากาศ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอ้ สวยงามมาก ว้าว วิวสวยมากเลยครับผม โอเค เดี๋ยวลุงโก้พาไปต่อนะครับผม ทริปนี้ก็เดี๋ยวอีกยาวๆ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวลุงโก้ไปก่อนนะครับ โอ้ มาเจอเขาเก็บดอกดาวเรืองอยู่ครับ พอดีเลย <laughs> กำลังเก็บจะไปส่งตลาด โอ้ นี่ ค่าเก็บนี่เข่งละยี่สิบบาทเนาะคุณลุงเนาะ นี่ถ้าเก็บเต็มตะกร้านี่ตะกร้าละสิบบาท ตะกร้าละสิบบาท สองตะกร้านี่เต็มเข่ง เข่งละยี่สิบค่าเก็บ โอ้ สวยงามเลยนี่ โอ้ นี่ครับ ทุ่งดอกดาวเรือง บ้านอะไรนะครับคุณลุง
บ้านตะเมาครับ
บ้านตะเมา โอ้ บ้านตะเมา ผมก็เพิ่งเคยได้มาทางนี้แหละ เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันแหละ
ติดกับพนันม่อน
ติดกับคณานมอน บ้านตะเมาเนาะ โอ้ ปาด สวยงามมากเลย โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตคุณลุงเดินชมหน่อยนะครับ
ครับครับเดินเลย
โอ้ นี่ครับ ทุ่งดอกดาวเรืองบ้านตะเมา สวยๆเลย ดอกใหญ่ๆเลยนี่ พาทุกท่านมาเยี่ยมชม สวนดอกดาวเรือง ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ <laughs> สวยงามจริงๆ นี่ คุณลุงแกบอกว่าแกปลูกส่งขายที่ปากคลองตลาดนะครับ โอ้ เป็นพืชที่น่าสนใจเลยครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาเจอทุ่งดอกดาวเรือง สวยเลย นี่ดอกใหญ่ๆ ว้าว ขอดูป้าตัดหน่อยนะครับ
จ้ะ
โอ้ ตัดเร็วเนาะ แป๊บๆ
อาชีพเขาไง
อาชีพเขา <laughs> อย่างผมผมตัดไม่ได้เลย <laughs> ตัดกว่าจะได้เต็มนี่โอ้นาน แล้วเราเราเลือกดอกไหมครับ
เลือกเอาตามใหญ่
อ๋อ เลือกดูอันใหญ่ๆเนาะ อันเล็กๆ ก็ไม่ผ่านเนาะ โอ้ ดูคุณป้าตัด มืออาชีพเลยนะนี่ <laughs> ตัดเร็วมากเลย
อาชีพ
โอ้ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนี่ โอ้นี่ เต็มตะกร้าแล้วแป๊บเดียวสิบบาท <laughs> โอ้ โอ้ สวยงามมากเลย ครั้งแรกเลยนะที่ผมมาเห็น ไม่เคยเห็นเขา
ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคยเห็นจริงๆครับ
ถ้ามาแถวนี้ไม่เคยว่าไม่เห็นหรอกมีแต่คนอือ
บ่ ไม่ผมเพิ่งมาแถวนี้ครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ครับ
เหรอ
เพิ่งมา เพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> ครั้งแรก มีอ๋อมีตลอดบ่แถวนี้
มีตลอด
บ่
บ้านนี้เนี่ย
บ้านนี้ทำดอกดาวเรืองนะ
จ้า
โอ้ครั้งแรกที่ผมมาสัมผัสมาไกลๆไม่เคยเห็น
วันละห้าหกร้อยอ่ะ ต่อวันต่อคน
ถ้าตัดได้วันละห้าหกร้อยต่อคน ปาด
ถ้ามีเยอะก็ได้เยอะแล้วแต่มี
อ๋อมีแต่มีแล้วแต่ช่วงเนาะ
นั่นแหละ
นี่เก็บเต็มตะกร้านี้สิบบาทครับ นี่เอามาเทใส่นี่
เข่งเขา
ได้เข่งหนึ่งยี่สิบบาท นู่ดูคุณลุง คุณลุงแบก <laughs> คุณลุงแบกคนเดียว
แขกขึ้นไปบ้าน ไปคนเดียว
คนเดียวโอ้ แต่นู่นพนักงานตัด หลายคนเนาะสี่ห้าคน
วันนี้ ไม่มีคนที่จริงคนเยอะกว่านี้
อ๋อที่จริงคนเยอะกว่านี้
จ้ะแต่
อ๋อครับครับครับ
แยกกันไปเพราะว่ามันหลายเจ้า
หลายเจ้า
จ้ะ
แถวแถวไหนบ้างครับมี
<coughs> ที่บ้านอะไรที่บ้านตะเมา
บ้านตะเมาเนาะ
จ้ะ ที่ศาลาตะเมาน่ะ
อ๋อ ครับครับ ตัดเสร็จเขาเอาไปเอาไปตักอะไรนะเอาไปรีดน้ำบ่
เขาเอาไปปั่นให้มันแห้ง
เอาไปปั่นให้มันแห้งอีก
จ้ะแล้วเขาก็เอาไปโกกใส่ถุงเรียงแถว
ปั่นปั่นน้ำออกเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าดอกมันอมน้ำเนาะ
นั่นแหละ
ปั่นปั่นให้มันแห้งแล้วก็กรอกใส่ถุงส่งปากของตลาดเนาะ
อือหือ นั่นแหละ
โอ้ โอเคขอบคุณครับผมที่ให้ความรู้เลยนะนี่ <laughs> โอ้ มาเยี่ยมชม สวนดอก ดาวเรืองครับนี่ครั้งแรกเลยนะนี่โอ้แดดแรง ครั้งแรกเลยที่เคยเห็น โอ้ว้าว <laughs> ถ้าเราไม่เคยเห็นนี่มันมันตื่นเต้นครับ โอ้ดอกใหญ่ๆเลยครับผม นี่แต่ดอกใหญ่ๆสวยงามเลยนี่ นี่ฝั่งทางนี้พี่เขายังไม่ได้เก็บนะครับ เลยเยอะ โอ้สวยงามมากเลย ว้าว ตื่นตาตื่นใจ ตื่นตาตื่นใจมากเลยลุงโก้โก้ไม่เคยเห็น อืม สวยงาม ว้าว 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 โอเคทุกคน <laughs> ลุงโก้มาเจอ ดอกไม้สวยงามอีกแล้วครับผม นี่เป็นเป็นแปลงที่สามแล้วครับที่ลุงโก้เจอนะครับผมวันนี้ตั้งแต่ลุงโก้ขับรถมาเที่ยววันนี้น่ะ อันนี้อยู่ท้ายเขื่อนบ้านสนวนนะครับผมเป็นแปลงดอกดาวเรืองนะครับผม โอ้สวยงามมากเลย แปลงดอกดาวเรือง ว้าวสวยงามลุงโก้พาทุกคนมาชมดอกไม้สวยงามอีกแล้ว โอ้นี่เป็นแปลงที่สามของวันนี้ที่ลุงโก้เจอนะครับผม ย้อนแสงย้อนแสงสวยงาม ว้าว สวยงามมากเลย แปลงดอกดาวเรืองนะครับเขา แถวนี้นะครับผมแถวบ้านสนวนแถวบ้าน ปงตึกนะครับเขาปลูกดอกดาวเรืองส่งที่ปากคลองตลาดกันเยอะแยะเลย โอเคครับให้เพื่อนๆชมบรรยากาศของดอกไม้และท้ายเขื่อนที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับสวัสดีครับผม